สวัสดีครับ ผมชื่อสายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนา บ้านดอนจิกนะครับ บ้านดอนจิกหน่อยพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะครับ ขณะนี้เราอยู่ทุ่งนาบ้านดอนจิกเพื่อว่าเอาหนังเรามากางทุ่งนานะครับวัดป่า สวัสดีครับพี่นพพรครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เราจะบินชมบรรยากาศนะครับ ทุ่งนานะครับ เอาหนังมาฉายซื่อๆครับบ่มีงานหยังดอก หอยมันใช้มันไม่มีสถานที่ฉายครับเราฉายทุ่งนาวัดป่าเล่นได้เล่นกันครับ เรามาชมบรรยากาศ ทุ่งนากันครับ นี่ครับ สวัสดีครับอาจารย์โจนัสครับสวัสดีครับผม เรามากลาง อยู่วัดป่าครับสวัสดีครับอาจารย์ปอครับ สวัสดีครับอาชัยครับ ร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เราจะฉายในระบบฟิล์มนะครับเราพาชมบรรยากาศอ่าทุ่งนาของวัด วัด เป็นวัดป่าอยู่บ่ครับ โมมี งานหยังครับเพียงว่าเอามาฉาย ให้ ฉายระบบฟิล์มครับเพื่อทำคลิปเฉยๆนะครับโมมีหยัง ตอนนี้ให้พาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากันครับพี่น้องท่านที่ชมแล้วกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับเบาสมคนตาหากสวัสดีครับลิขิตครับผมสวัสดีครับอาจารย์สอนวรรณศรีครับผมโมมีงานหยังครับสวัสดีครับอาจารย์โจนาธ โมมีงานหยังครับ มากลางจอหนังเด่นซื้อครับโควิดครับ สวัสดีครับพี่สมัยจุฬาครับอาจารย์น็อตเห็นบ่อาจารย์น็อต <laughs> บ่มีงานครับบ่มีงานก็เลยสวัสดีครับอาจารย์เจ้าอา อาจารย์ปอบเนื้อย่างมาส่งนะ เลยพาเบิ่งเฮียหมูหนุ่มพระจร ร้อยเอ็ดชัดเจนครับทั้งภาพและเสียงครับขอบคุณมากครับทั้งภาพและเสียงกดไลค์กดแชร์ครับ เบิ่งบรรยากาศอ่าวัด บ้านดอนจิกอ่าวัดป่าทุ่งนาครับ หมูมีไผ่ครับไม่มีโควิดครับเพราะว่ามีแต่ทุ่งนาทั้งนั้นเลย เรามาดูเฮียหมูหนุ่มพเนจรกำลังกลางเจ้าหนังคนเดียวเพิ่นห่าวแห้ง อยากฉายหนังฟิล์มโซ่แล้วว่าท่าน คนดังในโลกโซเชียลได้ จังว่าสิบ่มีหยังเวียกแค่ก็ได้ว่าเฮามาทำคลิปของเฮาดีกว่านะครับแต่ตอนนี้เฮาก็มาเฮ็ดทำท่าเป็นเหมือนออกงานจริงครับซื่อๆดอก สวัสดีครับอาจารย์กุ้ยเรามีผีจ้างหนังปากสองบอกครับเฮีย <laughs> สวัสดีครับผมแมนผีจ้างหนังครับมาสายเองครับไม่ให้จ้างครับ ไม่มีใครจ้างเรานะครับเพราะว่าไม่มีงานจริงๆนะครับ เราทำคลิป กันเล่นๆเฉยๆครับแต่ว่าเอามานอกสถานที่ครับสายตรงไหนตรงหน้าครับได้ไม่ขอ สถานที่วัดมากลางจอหนังทำคลิปซื่อๆครับมุ้ยไผครับคนเมืองเกิดซื้อสมมีหรอกครับ <laughs> สิมีแต่ผีที่มาแล้ว <laughs> แม่คือว่าจันกุยละมีละบาเหมือนกันนี่ครับ นี่เบิ้งครับ นี่ อ่าเฮียหมูกลางจอหนังคนเดียวโอ้ยสู้ๆนะครับเด้อ สวัสดีครับ ไอ้สิทธิ์ครับผม มื้อนี้มื้อนี้เฮียมื้อนี้เฮียบัตรแล้วก็หาของหวานให้กินแล้ว เราหาของหวานให้ทีมงานกินครับ เบิ่งครับไม่ได้เอาอย่างของหวาน เพิ่นแต่งของหวานให้ทีมงานกินครับ นี่ครับของหวาน <laughs> เฮียบัตร พวกนี้จมหิวเข่าหลายจมหิวอยากกินนั่นกินนี่เฮียบัตรแล้วเอาของหวานให้กินซะเลย <laughs> สวัสดีครับอาจารย์บอยปริญญาครับรอชมครับ เมื่อแรกเขาจะฉายนั้นก็ฟิล์มครับมึงอย่าหนีไปใส่นะครับเรื่องมึงอ่าชมการเปลี่ยนฟิล์มของเฮียหมูครับ สวัสดีครับอาจารย์แม่นครับดินอาจารย์ที่ครับผม <laughs> คิดว่าถึงอาจารย์แม่นนะครับ กินของหวานกันนิดๆหน่อยๆครับ <laughs> ครับ ชมบรรยากาศมุมสูงกันครับตอนนี้ สวัสดีครับจัดไปครับบุตรชัยครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่มีงานแล้วก็ จัด ไอ้มันเหมือนมีงานครับ เพื่อสร้างโปรไฟล์งานหนังภาพยนตร์ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ ใครมีการมีงานครับก็จ้างหนังได้ครับบริหารงานโดยเฮียหมูหนุ่มพเนจรครับฉายหนังฟิล์ม ครับ เมื่อได้เขาจะไลฟ์สดการฉายหนังครับ ไปเบิ่ง อย่าเพิ่งหนีเมื่อนอนเมื่อบอกเลยครับโปงซาวอินเตอร์สวัสดีครับผม ภาพชัดเจนไหมครับ เรามาดูมุมสูงกันนี่ครับ มุมสูงครับไม่มีงานครับอยู่วัด ทำคลิปเล่นเฉยๆครับมาขอหลวงปู่เพิ่นพ่อได้ พอดีเจิมจอหนังใหม่ให้น้ำเด้อหลวงปู่เพิ่นก็จะเจิมจอหนังใหม่ให้น้ำให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้ วิดโรคภัยพยาฆ่าไพร่จากโรคโควิดทั้งหลายแลครับผม ครับตอนนี้โควิดกะ เฮ็ดเบิดทุกคนนะครับบ่ว่าแต่ผมผู้เดียวนะครับเนาะซึ่งในกะทุกคนสู้ๆด้วยครับเด้อ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศม่วนๆนัวๆหัวม่วนไปเรื่อยๆครับบ่ต้องไปซีเรียสกับชีวิตพี่น้องเอ๋ย โอน ขนาดผมยังเอาหนังมาสายเดี๋ยวจะซื้อครับโปร่งซาวครับชัดเจนครับอ้ายครับขอบคุณครับอินตรงซาวอินเตอร์ครับ นี่ครับเบิ้งตรงให้ตรงหน้าไปพังๆครับ พบฉันบ่ขึ้นหรอกบ่ขึ้นหรอกบ่ขึ้นหรอกบ่ขึ้นบ่ขึ้น มันยังลงกว่าเก่า อ่าเบิ้ง <laughs> ของบ้านสวยบักไงเว้ย <laughs> ตรงนี้ก็จะมีดอนดอนปุตาครับก็เลย อ่า มันมาเหตุวัดในกลุ่มคณะของอ่า ชาวบ้านดอนจิกหน่อยครับ พาชมบรรยากาศตรงในตรงหน้าครับ เดินเดินชมไปเหยียบขี้ต้ม สวัสดีครับธวัชชัยครับสวัสดีครับเฮียคนหนุ่มหล่อโอ้ยตัวนี้ผมบอกเหียงนะครับเด้อ <laughs> นี่ครับบรรยากาศภาพเบิ่งบรรยากาศสูงสูงมุมสูงครับตรงนี้ก็เป็น ศาลาของ หมู่บ้านครับสวัสดีครับอาจารย์เหลื่อมฉายอยู่ไสครับฉายอยู่ตรงหน้ามันน้อยนะครับมาหาอาจารย์เหลื่อมมาเบิ่งระบบฟิล์มโดยเฮียหมูหนุ่มเปรจร แบกมาเลย <laughs> บ่ขึ้นดอกพอจะหมุนมันหันแวบลงปั๊บเลย <laughs>
เออเขาไปเอาอยู่
สวัสดีครับยองยอนครับผมมันมันครับไอ้ยันครับติดตามผลงานตลอดครับผมขอบคุณหลายๆครับรีวิว อาจารย์แม่นวะรีวิวรถติดรถเหมือนเบิ้งนะครับผมเลย <laughs> เดี๋ยวพาโดนลงมาโดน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 อาจารย์โดนลงมาบังรถที่ลมนะครับครับครับเดี๋ยวผมลงไปครับผม มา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  หาบางอย่างในรถติดลมปีนี้ผมว่าสองปีมานี่รถผมบ่ติดลมเลยไปยังคือบ่ติดลมบ่ได้ออกงานใส่ <laughs> มาติดตอนนี้ครับ มวนมาสวัสดีครับอาจารย์เอกเอฟซีครับบ่มีงานครับอาจารย์เอกก็เลยมาหาอัน เฮ็ดรีวิวถ่ายหนังซื่อๆหรอกครับถ่ายถ่ายการใช้หนังฟิล์มครับเฮียหมูแล้วหาวแห้ง นี่ครับมาเบิ่งรีวิวรีวิวรถติดลมครับ <laughs> อาจารย์ อาจารย์แม่เราบอกว่ารีวิวรถติดลมครับมาเบิ่งรถรีวิวรถติดลมครับ มาหันพาบางหันโบลมปานไหนครับ ตอนนี้ลมกว่าเก่าครับเพราะว่ามันสตาร์ทเครื่องมาหัน <laughs> โอ้ มันมันรถติดลมเลยนี่คือของหวานสวยบักไง <laughs> พอดีเลยเฮ็ดคลิปรถติดลมนำครับ คลิปรถติดลมเหมือนคนเมืองหลายเลย ตัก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 ไปคุณลิ้นนะครับให้เขากล้องเนี่ยเขากล้องเนี่ยลูกตักเออลูกตักเขาโชว์โชว์เขากล้องเนี่ย คนมากี่โซ่อยู่เดียวจะไปเขากล้องไป
โอ้ยประมาณนี้
นี่ อาจารย์กระดาอาจารย์กระดาคุณดินสนนะ สวัสดีครับเฮียนุ่น เฮียนุ่นมาหานี่เฮียนุ่น พาบินไปขอนแก่นนะครับข้านขับรถ ไปไปเฮียนุ่นไป อ่าคุณดินคุณดินลูกตักคุณดินคุณดินคุณดินลูกตัก เอาบินขึ้นสูงเนี่ยอ่าเบิ่งบรรยากาศไปนั่นครับคุณดินมาเออนี่ครับตอนนี้ตากี้ศรีธัญญากำลังจะขุดดินนะครับผม เรามีการทดสอบว่าดินที่วัดนี้มันจะแก่นหรือเปล่า สรุปแรกก็แก่นครับผมที่ลงตอนที่ลงนี้ไม่ได้แก่น
แม่แล้วมีกันดิ จะไปอีกวะนี่
บินมาตำเนียบนะครับ ครับอาจารย์เอกครับ
เปียกไปนะผม มิตรเราไปอีกเกินเท่านั้นแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์เด่นใช่ผิวพองครับผม เราจะบินไปเพิ่มเนี่ยขาวนะครับเด้อสวัสดีครับหนูนาวันนี้หนูนามาเรื่องเมืองหนังเด้อหนังหนูนา <laughs> ครับกินของหวานกันเป็นไดน้ำครับผมให้บอกจมหิวเฮียมันจัดให้แล้ว <laughs> โค้งตัวหนังครับ โค้งตัวหนังเบิ่งโค้งตัวหนังอุ้ยโค้งตัวหนัง กลางมันนี่สามชั่วโมงนะครับเดี๋ยวซ้ำนี่ครับ <laughs> ครับได้ก็ฝากไว้นะครับเรื่องทีมงานอุบลไซซ่าหนึ่งเก้าเจ็ดภาพยนตร์ครับร่วมทีมโดยเฮียหมูหนุ่มพระเนจรครับเฮียหมูหนุ่มพระเนจรไปยืนอยู่หันแน่ปิดคลิปนะฮะ อ่าตัวจริงเสียงจริงครับหมูแรกนี่ แล้วจะได้สด แล้วจะได้สดอ่าเฮียหมูครับเฮียหมูหนุ่มพระเนจรครับ สายหนังฟิล์มครับ หนังจะขาด จักเบื่อสิเกิดนับไปเลยครับหมูแรกครับไพ่ท้ายสื่อครับให้รางวัลนะครับตัวหนึ่งนะครับเสือครับตัวหนึ่งครับเด้อ เสือด้วยครับเด้อเสือมวนยา สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์น็อตยุทธคา ไว้แม่นบอกเคยเป็นสิไหมแต่หัวจักอาจารย์น็อตสมอ ดำหน้าอยู่ค่ะโอ้ดำหน้าอยู่ครับครับครับผม
จากจากนั้นภาษาดำนาในพิสมัย
เบิ้ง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 ถอยไปอีกครับอาจารย์โดน
โง่มหลังเลยพี่
อ่าเบิ้งพิตั้งหลังครับอ่าเบิ้งวัดป่าครับ แล้ว เบิ้งบรรยากาศไปเลยครับมุมสูงไปเลยอาจารย์โดน แน่ เดี๋ยวจะไหนเราเฮาจะไล่สดภาคภาคพื้นดินครับเบิ้งรถติดลมกันครับตอนนี้ครับผม <laughs> ครับมวนคือเก่าละอย่าไปซีเรียส รถติดลมคือเฮาต้องเฮ็ดคลิปเฮาก็ได้คลิปนึงตัวเฮาก็ได้อีกคลิปตัวละเออ เฮาก็ได้คลิปตัวละเฮาก็ดีตัวละ <laughs> เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดสดภาคพื้นดินให้ชมนะครับสวัสดีครับจานเต๋าทีมอมซ่าอมอนเศร้าครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับอาจารย์คิดฮอดคิดเพิงครับสวัสดีครับโจสายนางปัวครับเหมือนสายนางปัวครับ เขาคือสีลอกดาวคือสายหนังใดครับบ่ได้บ่ครับมาสายเด่นซื้อครับอยู่บ้านครับ บ่มีบ่ได้ออกงานครับผม ครับสายอยู่กระดังมัน โมโมโมมันโมวิวบรรยากาศครับเลยเปลี่ยน location ใหม่ซื้อครับ อ่าแน่ผมมีงานครับผมอยากมีงานอยู่ครับผมจากการจากงานนี้ด้วยครับเด้อ ครับผม ครับสวัสดีครับเอาไปสนิทกันเดี๋ยวเอาเดี๋ยวสุดท้ายสดภาคพื้นดินในเบิ้งครับว่ามันเอา รถขึ้นจากไหนครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับอาจารย์แม่คนไหวครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ